เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าทำเอาสนามบินแตกกันในทันทีครับหลังจากนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงบราซิลครับนำทีมโดยกาบี้ครับเดินทางถึงกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยครับรายงานบอกว่า ตอนนี้นะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ครับกำลังอยู่ในช่วงไคลแม็กซ์สำคัญครับและหนึ่งในชาติที่มี F C ในประเทศไทยเยอะมากอันนี้ต้องย้ำว่าเยอะจริงก็คงหนีไม่พ้นทีมวอลเลย์บอลหญิงบราซิลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกาบี้ครับสตาร์คนสำคัญประจำทีมซึ่งได้รับความสนใจจากแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลไทยครับที่ไปดักรอกันอยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับเพื่อขอถ่ายภาพแล้วก็ขอลายเซ็นนะ ไม่ใช่แค่กาบี้นะครับโรซ่ามารีคนสวยนี่ก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆนะครับรวมไปถึงนักกีฬาคนอื่นๆด้วยนะครับจนเป็นสาเหตุสำคัญครับที่ณตอนนี้ครับทางฝั่งของสื่อบราซิลเนี่ยออกมาพูดเลยครับว่าการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกของประเทศไทยในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแต่ที่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจก็คือ ไทยเนี่ยถูกยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของการเทคแคร์นะครับแล้วก็เรียกว่ายืนยันนะครับจาก จำนวน ของฝากที่แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยเนี่ยนะครับนำไปให้กับนักกีฬาไม่ใช่แค่กาบี้นะหลายคนนี่ก็ได้รับก็ยังงงอยู่เลยนะครับทีมตุรกีเราก็เห็นอยู่นะครับหรือทีมอื่นๆเนี่ยบางทีก็ได้รับยาดมยาหม่องนะครับกางเกงช้างคือต้องบอกว่ากระแสของการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ถูกพูดถึงในเชิงของความน่ารักนะครับแล้วก็ถูกพูดถึงในแง่บวกเยอะมากนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวอัปเดตสำคัญที่ต้องมาบอกเล่ากับคุณผู้ชมนะครับกับการประกาศเรื่องราวของการ เลื่อนนะครับเวลาการแข่งขันก็เรียกว่าสลับเวลาการแข่งขันโดยสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาชี้แจงกรณีสลับเวลาแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า คู่ของบราซิลกับโดมินิกันและก็จีนพบกับฝรั่งเศสในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมผู้ที่ซื้อตั๋วล่วงหน้า สามารถนำบัตรเดิมไปรับบัตรเข้าชมในเวลาใหม่ได้ที่บูธไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับอันนี้ฝากประชาสัมพันธ์เลยเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยบราซิล ถูกวางไว้ ห้าโมง สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด แต่ว่าขยับมาเป็น ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพื่อเอาใจนะครับแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยที่โอ้โหคลั่งบราซิลมากๆนะครับซึ่งอันนี้ย้ำนะอย่าเพิ่งตกอกตกใจนะครับสมาคมก็เน้นย้ำว่าสามารถที่จะไปขอเปลี่ยนบัตรล่วงหน้านะครับหรือเปลี่ยนแปลงหน้าสนามนะครับหรือจะขอคืนเงินก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นอัปเดตออกมาล่าสุดนอกเหนือจากบราซิลแล้วเนี่ยอีกหนึ่งประเด็นที่ก็คือฮาไม่น้อยก็คือภาพของ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของสหรัฐอเมริกานะครับนี่ก็เป็นความผูกพันกับนักกีฬาหญิงไทยเราเยอะนะอย่างปีล่าสุดก็มีชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์กับปิยะนุช แป้นน้อยไปเล่นในลีกอเมริกาอยู่ ก็ทางฝั่งสาวอเมริกาก็ใช้เวลาว่างนะครับไปเที่ยวชมปราสาทหินพนมรุ้งในจังหวัดนครราชสีมาก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับโดยสาวสหรัฐนี่เรียกได้ว่าฟอร์มโหดมากนะครับเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็เก็บชัยชนะสามนัดรวดจะไปเจอกับแคนาดาในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้เห็นนะครับบรรดาทีมวอลเลย์บอลหญิงระดับโลกนะครับเรียกว่าเดินทางเข้าสู่กรุงเทพเพื่อที่จะโฟกัส นะครับในการไปเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแน่นอนนะครับไม่พูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้เลยครับกับความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยพักเต็มๆหนึ่งวันนะครับฟื้นฟูในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับแต่ครานี้กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะทีมสาวไทยของเรากลับมาแบบฟูลทีมนะครับไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่ม กรณีนี้น่าสนใจครับทางด้านของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรครับได้ออกมาเปิดใจนะว่าเกมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ไทยเนี่ยจะเจอกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นทีมอันดับที่ห้าของโลกนะ โค้ชออสก็มีการเน้นย้ำนะครับการซ้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเสิร์ฟการรับเสิร์ฟซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยมีทีเด็ดในเรื่องของการเสิร์ฟมากๆรวมไปถึงเรื่องของการฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่ง รองรับความกดดันนะครับในสถานการณ์คับขันให้ได้นะครับรวมไปถึงซ้อมระบบเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับให้ แข็งแกร่งมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็มีการวางแผนสำรองไว้ด้วยเผื่อเกมมันยืดยาวนะซึ่งทีเด็ดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันก็เป็นประเด็นที่น่าขนลุกนะคือณปัจจุบันเนี่ย ทางฝั่งของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีการออกมาพูดถึงทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในปีนี้ว่าแม้ว่าผลงานอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่แต่การดวลกันครั้งล่าสุดเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยสามารถที่จะ เอาชนะนะครับไปได้สองเซตก่อนดีที่ญี่ปุ่นเร่งเครื่องทันนะครับแซงกลับมาสามต่อสองใน วี เอ็น แอล นะครับงานนี้ญี่ปุ่นเองก็บอกอย่างชัดเจนว่า จริงๆแล้วการเจอระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเนี่ย ต้องบอกว่าศักยภาพมันไม่ได้ห่างกันมากเพราะว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราหลายคนนะก็เล่นอยู่กับ ลีกของญี่ปุ่นด้วยนะครับประกอบกับถ้าใครได้ฟังบทสัมภาษณ์นะครับของทางเพียวอัจฉราพรคงยศเนาะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นอยู่ในญี่ปุ่นต่อเนื่องนะตอนนี้ย้ายสโมสรนะครับไป เล่นกับทางอารันเมะยามางาตะแล้วนะครับโดยตัวของเพียวบอกว่าวิธีรับมือญี่ปุ่นก่อนแข่งขันเนี่ยเราต้องเน้นระบบเป็นหลักคือการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับนักกีฬาญี่ปุ่นเนี่ยแม้ว่าเราจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีแต่ก็มี key man ที่อันตรายนะครับโดยทางเพียวบอกว่า ได้ทำการบ้านหนักมากนะครับกับเพื่อนๆนะครับไป scout ฟอร์มต่างๆมาเลยนะครับให้ได้เห็นภาพกันเลยว่า ญี่ปุ่นเนี่ยแข็งแกร่งยังไงและเราจะรับมือยังไงนะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับคุณผู้ชมว่างานนี้หลายคนบอกเลยว่าไม่ง่ายซึ่งผมก็มองว่าไม่ง่ายแต่อย่างที่บอกว่าปัจจัยสำคัญของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของฟอร์มดีไม่ดีในวันนั้นๆนะครับเราเห็นภาพแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยสาวไทยของเราได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับจากแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ไปเกาะติดไปเชียร์ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยโอ้โหเกมไหนสาวไทยลงสนามเนี่ยเกมนั้นคู่ต่อสู้ก็โอ้โหต้องเจอกับความยากลำบากดังนั้นผมมองว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดสำคัญนะครับเล่นในประเทศเราด้วยถ้าเกิดโมเมนตัมมันเข้าทางนะครับเหมือนเกมแรกที่เจอกันใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะเราอาจจะโค่นญี่ปุ่นได้ก็ไม่แน่นะครับนะซึ่งก็ต้องบอกว่ารางวัลของการโค่นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น สามศูนย์ สามหนึ่ง เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการเก็บคะแนนสะสมโลกที่เยอะมากๆนะครับคือถ้าไทยเราเนี่ยชนะ สามต่อศูนย์ ครับบวกถึง ยี่สิบสองจุดสี่แปด สามหนึ่ง เนี่ยก็บวกถึง สิบเก้าจุดสามห้า สามสอง ยังบวกถึง สิบหกจุดสองสาม นะครับรางวัลใหญ่โค่นญี่ปุ่นได้แรงกิ้งสะสมไม่พอยังจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ที่สาวไทยบางคนตั้งเอาไว้นะครับก็มาดูกันนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทุกอย่างจะปรากฏแน่นอนครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ
ก็ <coughs> เกมในวันนี้นะคะ เราเน้นระบบของเราเป็นหลักก่อนก็คือการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟค่ะ เพราะว่าถ้าทีมของเราจะเล่นได้ดีก็ต่อเมื่อบอลแรกเราดี แล้วก็บอลเสิร์ฟเราสามารถตัดเกมรุกของเขาได้ แล้วเราก็เรียนรู้แผนของเขาค่ะว่า อย่างทีมเขาจะมี key player เป็นใครบ้าง แล้วเราต้องเล่นกับเขายังไง เราต้องจับบล็อกคนนี้ยังไง เราต้องมีโซน defense ยังไงอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เราจะเน้นระบบเราแล้วก็ cover ระบบเขาค่ะ แต่ละคนก็คือหนูเอาเอาจริงๆก็ห้าคนเลยนะ ให้หนูเคยเล่นด้วยอย่างอย่างโยชิโน่ใช่ไหมเขาปีนี้เป็นปีแรกของเขาแต่เขาอะ ทำผลงานออกได้ดีมากๆ ซึ่งหนูมองว่าเขาก็เป็นตัวแบบคือเป็นตัวความหวังของญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้น เขาก็โหดหินอะเราหนูว่าเรารู้เรารู้ทุกคนอะอย่างอย่างยูโกะเขาก็เก่งดีใน skill ของเขาอย่างเงี้ยอย่าง ชิมามุระพี่จอนบอลไหลเขาก็ดีมากเพราะฉะนั้น เรารู้เขา เพราะฉะนั้นเราต้องเอาข้อมูลที่เรารู้อะค่ะ ไปแชร์กับเพื่อนให้ได้มากที่สุด เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อทีมค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านทุกคนเลยค่ะ ที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราค่ะ เพราะว่า เรารู้สึก ดีใจมากๆ ที่เราได้มาเล่นที่ไทย แล้วก็ทุกคนให้การต้อนรับ และให้การเขาเรียกว่า เสียงเชียร์ค่ะ ที่ support มาให้พวกเราแบบอย่างล้นหลามมากๆ เรารู้สึกดีใจมากๆจริง ๆ ที่ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็มาเชียร์พวกเราเยอะมากขนาดนี้ค่ะ ก็พรุ่งนี้ค่ะ แมตช์สำคัญแล้วค่ะ ก็อยากจะเชิญทุกคนค่ะ มาเชียร์มาร้องเพลงชาติไทยให้มันดังที่สุดเท่าที่เราจะร้องได้ แล้วก็มาส่งเสียงเชียร์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็ในการฝึกซ้อมก็เป็นเรื่องโครงสร้างหลักๆนะครับของการเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะอันดับแรกก็เรื่องของการรับนะเกมการรับเสิร์ฟเราต้องมีการรับเสิร์ฟที่ดีนะครับ ทุกคนก็มีความตั้งใจนะครับก็ประสบความสำเร็จในในเรื่องของการฝึกซ้อมรับเสิร์ฟแล้วก็การเสิร์ฟวันนี้เราเสิร์ฟนะให้โฟกัสไปที่เป้าหมายนะครับว่าเราจะเสิร์ฟไปที่จุดไหนตำแหน่งไหนนะซึ่งแล้วก็ speed การควบคุมความเร็วในในการเสิร์ฟแล้วคุณภาพในการเสิร์ฟก็จะเห็นว่ามีการทำโทษบ้างนะแต่ก็ก็ทำเรียกว่ามันเป็นการฝึกฝนทางจิตไปด้วยในขณะที่เราฝึกซ้อมทางเทคนิคก็คือ psychology skill training แต่การฝึกฝนทางจิตเนี่ยมันจำเป็นต้องฝึกนะให้นักกีฬาเขามีความคุ้นเคยกับสภาวะของความกดดันแล้วก็ความเครียดนะเมื่อเจอสถานะอย่างนั้นเนี่ยเขาจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้ซึ่งเราก็กำลังพยายามทำอยู่ซึ่งก็ทำได้ดีนะครับนะตอนนี้ ในส่วนของ การเตรียมตัวต่อไปก็คือการเตรียมของเราให้ดีเช่นเรื่องของระบบการรุกนะว่าเราจะรุกยังไงนะเรื่องของระบบการรับวันนี้ได้ได้ซ้อมแผนการรับว่าเราจะรับตบยังไงเราจะ รับรับตบแล้วเราจะรุกกลับยังไงนะครับอันนี้ก็ก็ได้เตรียมตัวแผนการเล่นเอาไว้ว่าเล่นกับทีมญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เล่นง่ายเพราะว่าเขามีขีดความสามารถที่สูงในตัว key player ของเขาทั้ง outside hitter แล้วก็ opposite ซึ่ง ทำคะแนนได้ดีมากนะครับเราก็ต้องระวังเป็นพิเศษถ้าบอลแรกเขาเข้าเขาจะเล่นอะไรใน setter rotation หนึ่งถึง rotation หกถ้าบอลแรกไม่เข้าเขาจะเล่นอะไรลักษณะการเล่นเป็นยังไงเขาจะตียังไงเรารับตบแล้วเราจะรุกกลับยังไงให้มีประสิทธิภาพก็เป็นความเข้าใจเกมในในใน game plan ที่เราวางเอาไว้นะครับก็นักกีฬาส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจได้ดีนะครับแล้วก็แผนสำรองเราก็ต้องเตรียมว่าถ้า เขาไม่ได้เล่นในตามแผนที่วางเอาไว้เขาจะเล่นยังไงซึ่งตอนนี้ทีมสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาก็ทำงานกันอย่างอย่างเข้มข้นนะครับเราได้ศึกษาแผนและวิธีการเล่นของทีมญี่ปุ่นในหลายเกมในใน วี เอ็น แอล ที่เจอกับเราด้วยเจอกับทีมอื่นด้วยและแม้กระทั่งแมตช์ล่าสุดที่เจอกับเซอร์เบียเมื่อวานนี้ซึ่ง ทุกคนก็ทำงานกันได้ดีนะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆนะเพราะมันเป็นนัดสำคัญนัดชี้ชะตา
ครับก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่มาติดตามชมและเชียร์และให้กำลังใจนะครับพวกเราก็ทำได้บรรลุตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้คือเราผ่านรอบ สิบหก ทีมมาแล้วนะการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เนี่ยเอ่ออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในแต่ว่าพวกเราเต็มที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมของเราอย่างเต็มที่ศึกษาคู่ต่อสู้การเตรียมร่างกายให้ทุกคนมีสมรรถภาพร่างกายที่ดีนะครับสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็คุณภาพทางเทคนิคที่ดีนะในทั้ง individual แล้วก็ในระบบการเล่นเป็นทีมซึ่งพวกเราก็เต็มที่กันหมดนะครับก็ แต่อะไรก็เกิดขึ้นเราก็ยอมรับหมดนะเป็นเรื่องของกีฬาเราก็พยายามที่จะทำอย่างดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่ติดตามชมและเชียร์แล้วก็พร้อมกับให้กำลังใจกับพวกเรานะครับพวกเรามีขวัญและกำลังใจดีมากนะครับแล้วก็ มาเชียร์เราที่สนามทุกคนก็จะเต็มที่ในวันพรุ่งนี้แน่นอนครับ
เรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย แบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ